เป็นแบบเนี้ย เนื้อสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้น้องจ๋าสิพาพี่น้องมากินพุทราแช่อิ่มค่ะ ของชาววังนะคะ อันนี้นะคือดังในตอตอมากแบบ คนกินเยอะมาก แล้วคือลูกใหญ่มากเลยนะ ดูดิ ลูกใหญ่แห้งอ่ะ น่ารัก มากค่ะพี่น้องคะมากินนำกันเด้อจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ อุ้ย สั่นให้ยัง อยากกินมานานแล้วอ่ะ รอบนั้นกินมะม่วงไปเนาะ มาค่ะ รอบนี้พุทรา อื้อหือ อร่อยอ่ะ อืม นี่คือเขาคว้านเม็ดออกมาให้แล้ว กินง่ายมาก อืม อื้อหือ เขาจะมีนี้มาให้ด้วย มีพริกนะคะ พริกเกลือ พริกเกลืออร่อยมาก ให้เยอะด้วย อืม เป็นแบบเนี้ย เนื้อ อืม นี่ คือซื้อไปฝาก ซื้อแบบว่าปีใหม่นี้เนาะ ก็แบบ เออ ซื้อไปฝากยาย ไปฝากพ่อแม่นั่นสิแม่จ้ะ คือเอาไปกินเลี้ยง เอาไปกินปาร์ตี้ เอาไปกินกับแกล้มคือแซ่บ คือแซ่บมาก อร่อย แต่ระวังนะคะ ระวังกับแกล้มหมดก่อนเด้อ <laughs> เพราะมันอร่อยจริงๆ อร่อยมาก อืม อืม ลูกนี้ใหญ่มาก มาวางไว้ข้างหน้าเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่นะ อืม ฉ่ำมาก ชอบอ่ะ อุ๊ ลูก <laughs> อือหือ เล็กหลุดปะวะ <laughs> หาทำมาก กรอบแบบกรอบมาก มันกรอบแล้วก็หวานฉ่ำ อืม อืม เดียง โอ้ บอกเลยว่าอยู่คนเดียวเนี่ย กินบ่เบิด มันเยอะ ถ้ากินจุนี่ก็กินหมด แต่ว่ามันเป็นถุงแบบ ซิปล็อกอะค่ะ ถ้าใครแบบเคยกินเนาะก็จะรู้ เป็นถุงแบบซิปซิปล็อก แล้วก็ เก็บใส่ตู้ได้เหมือนเดิม กรอบเหมือนเดิม กรอบแบบอื้อหือ ฟังฟังฟัง ถ้ากินหมดนี้ก็ไม่ไหว เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จาขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากกินนะคะ เดี๋ยวจาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เด้อ สำหรับวันนี้จาขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย